เราคุยกันเราคุยกันแบบพี่น้องเนาะคุยกันแบบพี่น้องก็สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ก็ยังยังเป็นเรื่องไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุ คำว่าไฟปะทุขอใช้เลยว่าระเบิด ยังมีอีกนะคะแล้วก็น้ำ น้ำเนี่ยจะไม่ใช่น้ำแบบ เอ่อน้ำทะเล แต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่าน้ำนอง มาแบบตั้งตัวไม่ทัน เพราะฉะนั้นอันนี้คนไทยเตรียมตัวไว้เลยแล้วก็สถานการณ์รอบโลกก็จะเห็นทั้งเรื่องของภูเขาไฟระเบิด นะคะแล้วก็ประเทศที่น้ำไม่เคยท่วมก็จะท่วม ประเทศที่เป็นท่องเที่ยวก็จะเที่ยวไม่ได้ อ่า
ก็คืออุทกภัยให้ระวัง
ใช่คือปีนี้จะเป็นช่วงปีหลังจะเป็นปีที่เขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษ เพราะว่ามนุษย์เริ่มไปก้าวก่ายในในสิ่งที่ไม่ควรไม่ควรทำแล้วแล้วก็เป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด ต้องใช้คำนี้เลยการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียดแล้วก็ หลายๆคน เจอแล้วได้ยินข่าวหรือเห็นข่าวจะรู้สึกว่าผิดหวัง นะคะก็ก็ต้องทำใจก็บอกว่าช่วยเหลือตัวเองกันให้มากที่สุดใช่
แล้วโรคล่ะคะโรคระบาด
โรคภัยยังมีอีกยังมีอีกอันนี้พูดข้ามช็อตไปที่เหนือกว่าฝีดาษลิงแล้วเนาะเพราะว่าตอนนั้นเคยพูดว่ามันจะมีสองโรคที่มาใหม่ ตอนนี้เหนือฝีดาษลิงแล้ว นะคะก็จะมา
เป็นโรคที่เกิดใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะโรคที่เกิดใหม่น่าจะมาจากของที่ละลายแล้วก็น่าจะมาจากพวกน้ำแข็งหรือที่ความเย็นแล้วมันก็ทำให้เกิดเชื้อตัวใหม่ที่มันจะเข้ามาแต่ถามว่ากันได้ไหมผมว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันได้
ความรุนแรงอะ
อ๋อ ความรุนแรงยังไม่เสียชีวิตเท่าโควิด เสียชีวิตเท่าโควิดน่าจะประมาณอีก สองถึงสาม ปี อันนั้นคือหนัก แต่ว่าที่จะเห็นก็คือช่วง timing เนี้ยจะมีคนที่เสียหายจากน้ำเยอะ แล้วก็โรคภัยที่ติดตัวแล้วฝังเอาไว้ในระยะยาวแล้วจะมาจากสัตว์ น้องหมาน้องแมวพาไปฉีดวัคซีนให้ครบ แล้วจะปลอดภัยได้
ความสูญเสียล่ะครับมัน
ค่ะ
มันยังเกิดขึ้น ยังอยู่อะ
อืม ถ้าสิ้นปีนี้น่าจะมีจากเครื่องบิน อีก ใช่
คือการเดินทางอะไรอย่างนี้ให้ให้เขา
ก็จะมีแต่น่าจะเป็นของต่างประเทศ ค่ะก็น่าจะเป็นใหญ่ๆเหมือนประมาณหลายปีที่แล้วใช่แต่ไม่ได้หายนะน่าจะตกหรือว่ามีเหตุอะไรที่แบบ กลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เศรษฐกิจล่ะคะประชาชนชาวไทย
คนไทยเรา
อืม ก็ อืมมันแย่ลงเนาะ <laughs> มันแย่ลง <laughs> ทุกที่มันจะดีขึ้นเนาะแต่ตอนนี้คือเห็นเห็นหน้าคุณน้าคุณลุงคุณอาอะไรขึ้นมาก็
ไม่มีความหวังเลยเหรอคะทุกทีน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ย หลวงพี่
ก็กุ้มใจพอสมควรค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้คำว่ากุ้มใจเลยว่ามันอาจจะเป็นการรวมตัวกันแล้วก็ ทำอีกขั้นหนึ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่มันกลายเป็นดูดทุกอย่างออกไป จากประชาชน ใช่
ก็เลยถามพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะการเมืองจะดีขึ้นไหมคะ
อืม อืม
จะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนมันจะเลือกตั้งเหมือนจะหมดวาระเนี่ยเดือนนี้จะหมดวาระ
อืม จริงๆท่านโยมบอกว่าสิบเจ็ดเนี้ยลองตามข่าวดู ว่าอะไรยังไงน่าจะมีข่าววงในเนี่ยหลุดออกมาแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงบ้างแต่ว่าสิบเจ็ดนี้น่าจะมีข่าว ชัดๆแต่น่าจะช่วงประมาณเลขที่ยี่สิบเป็นต้นไป ก็จะได้รับรู้ถึงเรื่องของการตัดสินใจ ว่าเขาจะยังไม่ไป
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เราศาสตร์หนีมาบวชแล้วนะ
ก็คือก็การเมืองก็คือวังวนวังวนไหมคะ
ก็ วังวนถึงแม้จะเปลี่ยนคนแต่ก็รูปแบบเดิม
แล้วเราท่านยมไม่บอกว่ามันจะมีอะไรให้เราดีใจได้มั้งเหรอคะ
เออไปอยู่ศรีลังกามาทุกคนจะเห็นว่าเขาสู้กันสุดชีวิต
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออายมากที่บอกว่าเป็นคนไทยแล้วอยู่ในศรีลังกา
ค่ะ
เพราะว่าเขาถามว่าทำไมประเทศยูทำแบบนี้อะ ไม่มีใครรับแล้วว่าเอาเข้ามาทำไม เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือหนึ่งข้อที่อายหน้าชามาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเขาอนุญาตให้มา อันนี้มันก็คือการตัดสินใจที่แปลกๆไปแล้วหนึ่งอย่าง แล้วก็เพราะฉะนั้นการตัดสินใจหลังจากนี้เราก็เตรียมตัวไว้เลยว่าพื้นฐานความคิด เขาเขาคิดอะไรอยู่ ใช่ อืมแต่ก็ เนาะคนคนใหม่ๆน่าจะ คนใหม่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดิมก็จะขึ้นมาเพื่อสร้างความหวัง จ้ะ
แล้วมันหวังได้จริงไหมคะ
ถามว่าหวังได้ไหมภาพดีมากเลยช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในหลืบเดิมๆใช่ค่ะ
อีกนิดนึงแล้วนักลงทุนหน่อยค่ะ จะดีขึ้นไหมพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรใด
<laughs> เออ คริปโตใช่ไหมคะก็ยังยังบอกว่าช่วงปลายปีคำว่าปลายปีตอนนี้น่าจะเป็นพฤศจิกาเป็นต้นไป ใช่
ๆดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะอันนี้ไม่ได้รู้อะไรนะคะ ใครที่เก็บเงิน เงินจีน เงินสดอะเก็บไม่ได้แล้ว เก็บไม่ได้แล้ว แล้วก็ภาษาจีน สัญชาติจีนสำคัญมาก สกุลเงินเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลทั้งหมด หรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าเขาปิดประเทศรอบเนี้ย เพราะว่าปกติหลวงพี่จะต้องอยู่ที่จีนตลอด อยู่ที่จีนเป็นหลัก แล้วก็พยายามเปิดดวง เพราะว่าอยากจะกลับไปแก้บน <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะได้เข้า เขาปิดประเทศเพื่อที่เขาจะพัฒนาทุกอย่าง แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงจนคนไทยตามไม่ทัน ใครที่ลงทุนหรือทำอะไรกับจีนอะลองหาข้อมูลดูว่าสกุลเงินเขาอะจะขนาดไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เคยพูดไว้เรื่องของ สหรัฐกับจีน เริ่มแหละ เนี่ย แต่จะบอกเลยว่าฝั่งผมสีดำแข็งกว่าผมสีทอง เพราะฉะนั้นสกุลเงินหรืออะไรนักลงทุนอะไรทั้งหลายแหละก็ เตรียมตัว ย้ายฝั่ง จ้ะอืม
ปิดปิดท้ายนิดนึงค่ะวงการบันเทิงนิดนึงก่อนไปก่อนไปบวช
อืม
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่าลุ้นอีกไหมฮะ
นะคะก็ เออ ก็เห็นทำทายหลายๆอย่างที่มันเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันค่ะหลังจากนี้ค่ะ
อืม เออ ค่ะ
มีบ้างไหม
ก็ทุกครั้งพยายามพูดให้ซอฟต์ลงเนาะ เพราะว่าก็โดนเยอะ แต่นี่ก็ <laughs> ยังยังมีเรื่องตื่นเต้นอีก ยังมีเรื่องตื่นเต้นอีกในเรื่องของการเสียชีวิตโดยเฉพาะ เอ่อ การที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
อ่า
ค่ะฆ่าตัวตายเหรอ
ใช่
อ๋อ
แก่หรือวัยรุ่น
อายุปานกลาง ใช่ค่ะ น่าจะไม่เกินสี่สิบ ด้วยโรค ด้วย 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 ปัญหาที่เขาเจอโดยส่วนตัว เพราะว่าครั้งที่แล้วจำได้ว่าที่ก่อน ก่อนที่จะไปบวชพูดถึงในเรื่องของคนที่อายุเยอะ โรคประจำตัว ก็ไปก็เกือบ เกือบครบแล้ว เกือบครบเทอมแล้ว แต่รอบนี้หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการที่ไม่มีงานทำ หรือมีปัญหาทางการเงินหนี้สินทบ ใช้เงินเกินตัว
อืม
ภาวะภาวะภาวะรอบเออ
จะเป็นเรื่องพวกนี้ ใช่อะซึมเศร้ากับการที่แก้ปัญหาไม่ได้ ก็เลยทำให้คิดสั้น เพราะฉะนั้นต้องให้ให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะจ้ะ
คู่รักเลิกกัน
คู่รักเลิกกันยังมีอีกประมาณหลายคู่ ใช่
แต่แต่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ
แต่งเยอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อยากอยากบอกอะไรคนไทยไหมคะหลวงพี่แบบเตือนสติหรืออะไรเงี้ยไหนๆก็มาแล้วค่ะ
อืม เตือนสติเนาะอยากจะบอกว่าคือด้วยด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ แต่ละคนก็พยายามหาที่พึ่ง แต่ที่พึ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง แล้วก็อยากอยากเตือน เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ว่าอย่าเกี่ยงงาน ทำงานเถอะ อย่าคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจมัน มันจะเพอร์เฟกต์ไปหมด มันจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง อยากให้อยากให้อยู่ความคิดแบบนั้น แล้วก็แล้วก็ดึงสติกลับมาว่าทุกอย่างเนี่ยเงินที่มันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเงินประจำ สำคัญที่สุด แล้วอยากรวยหางานเสริม ยังไงต้องมีแบบนี้ไว้ก่อน เพราะว่าโลกมันจะหมุนกลับมาสู่ยุคที่เจริญสุดขั้ว แล้วก็กลับมาสู่ยุคที่มันต้องกลับมาใช้แมนนวล เหมือนเดิม เนาะ อันเนี้ยคือมัน มันก็ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันสำหรับเด็กยุคใหม่ ก็อยากอยากจะเตือนสติแบบนี้สำหรับคนที่สูงอายุแล้วเราตามโลกไม่ทัน ค่อยๆพัฒนา ยังยังไม่สายยังยังห่วงเรื่องแม่ค้าออนไลน์ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ๊งกันอีกเยอะ ใช่